แซ่บ อืมพี่น้อง อืม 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 เลิศ มันแต่เลย หานิ้วสิบนิ้วว่าซะ มันแซ่บเนาะ อืม สดๆงามๆเลยอยู่สวน สวนหลังบ้านยายชมพู่เนี่ย พวกเจ้าสิกินนะ บอกแล้วบอกอีกเลยเป็นห่วงนะสิเลยก็เลยบอกแล้วบอกอีก อย่าไปซื้อมากินเด้อคันปลูกเองกินโลด ดอกกุหลาบในสวนน่ะ อุ้ยหอมพี่น้องเอ้ยหอมหอม เอามาแบบเอามาผัดกินก็ได้ มาหนึ่งใส่เข่าก็ได้หุงใส่เข่าก็ได้เฮ็ดหยังกินได้หมดกินสดกินแบบเอามาผัดเอามาต้มเอามาเฮ็ดหยังได้หมดนี่ ดอกกุหลาบเนี่ยอยู่สวนได้ห้ามไปซื้อคันไปซื้ออยู่ตลาดแล้วมากินจะสมัยไปกินเด้อญาติเพิ่นแบบว่าญาติเพิ่นใส่ยาไงอืมญาติเพิ่นใส่ยามันบ่ปลอดสารพิษเนาะอันนี้ของเฮามันปลอดสารพิษไงฮะปลูกเองไงฮะปลูกเองปลูกเองอยู่สวนหลังบ้านมันขึ้นมาที่นี่โอ้มันหลายครับ อืม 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 ครับ แซ่บเนาะ อืม อืม เลิศเหมือนกัน กินซุปบกครับวะแซ่บเด้ กินข่อยแล้วมันแซ่บต้องไปพิธีพิธันไปสมดสมอยดอกกินแม่มันสิล่ะเอา มา มันมันพอดีมันจะใส่หรอกกินแม่มันเจ้ะอืม ไม่ได้จะได้ได้หรอกบุกขี้ไข่ อืม ได้คนร่ำคนรวย ได้ยะฉันผู้ร่ำได้ยะผู้รวยได้หมด อืม ชีวิตสบาย ไม่ไปเบียดเบียนใครอืม อยู่แต่เจ้าของเหมาะแม่แม่ถึงรักกินกินโซ่ ขี้ข้านกินโซ่ก็ไม่ต้องเฮ็ดมันหนักผิดเนาะเห็นไหม อืม เมื่อไรขี้ข้านกินโซ่ก็ไม่ต้องเฮ็ดคลิป อืม นอนตีดากใส่พัดลม อืมมา อืมอืม อืม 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 ใช่สลาย แซ่บ แซ่บเลยนะ อืม มันสุดเด็ดมันได้จะพูด อืม อันนี้ไหนเอ็นไหน เอ็นขาม เหลือแต่เล็กชุดไม้ม้าเสือแดงกู ชุดสามใบกับชุดสี่ใบ ชุดสามใบนี่สิบแปดล้าน ชุดสี่ใบนี่ยี่สิบสี่ล้านมาซื้อแดงกูนะ เหลือเมื่อกี่ใบแล้ว ชุดสี่ใบเหลือประมาณเจ็ดชุด ชุดสามใบเหลืออยู่สามชุด ไม่นะพี่น้อง มันหลับมันรวยเหมือนกัน อืม น้ำมัน อืม ว่าผิด มันเป็นจำหุ้ง จำขนมเส้น กับไก่เนี่ยไก่ทอด ข้าวเหนียว ดอกไม้ นม มีแต่แนวมีประโยชน์อาหารสวรรค์นี่นี่อืม เทวดาส่งมาให้ เทวดาส่งมาให้นะเธออาหารสวรรค์ มันเลิศสมันแตนเนี่ย แซ่บไปพี่น้องจะบอกให้ ไปกินกินที่เราจะพูดแล้วเนี่ยกินตำบักหุ่งกับอันนี้ เนี่ยก็ล่ะดอกกุหลาบเนี่ย เน้น ว่าแล้วก็ว่าอีกอย่าไปซื้อมากินนะดอกกุหลาบอ่ะถ้าปลูกเองอยู่ในบ้านกินได้อืมถ้าซื้อมากินย่านเพิ่นแบบว่ามันบอมันบอปลอดสารพิษไง อันนี้เขาปลูกเองไงเขาปลูกเองมันขึ้นโดยธรรมชาติมันออกดอกธรรมชาติเขาบ่ต้องแบบว่า อันเขาบ่ต้องแบบอหย่างก็ล่ะเขาเอิ้นเขาบ่ต้องแบบอ่าอหย่างก็ล่ะบ่ต้องใส่อหย่างก็ล่ะบ่ต้องใส่ฉีดยาไหมเขาบ่ฉีดยาเนี่ยมันขึ้นตามธรรมชาติไหมงามเต็มต้นไปพุ่นกินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยช่วงนี้บ่ต้องซื้อผักกินแมมตลอกไม้นี่ <laughs> สี่กุมารหานกา มีส้มตำข้าวเหนียว <laughs> รู้สึกตั้งแต่ไหมเคยเบิ่งหนังสี่กุมารบ่สี่กุมารเป็นกินดอกไม้ สี่กุมารนะ หนังสี่กุมารมันเป็นดอกจุ่มมันเห็นบ่ ดอกจุ่มมันเห็นบ่ คุยแต่หมูหุ้งไปทีนี้บู๊พี่น้องเลย ดอกนั่นก็กินได้เด้อดอกอิหยังกับเพิ่นเอิ้นนั่น ดอกอิหยังก็ล่ะ ดอก ดอกบัวไหม ดอกบัวเออ ดอกบัวแต่พวกแกไปเก็บอยู่ในสระนะเอามากินเด้อ มีประโยชน์เด้ที่บอกให้อืมกินแล้วได้ผู้จบผู้งามผู้ยายชมพูเห็นบ่อีหลีเด้ <laughs> กินดอกบัวเออดอกบัวดอกกุหลาบบางทีดอกไม้กินไปเลยเห็นบ่ อืม อืมแซ่บอืม อืม เอาความมาสุเล็ก อืม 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 มันเลิศอืม